หน้าเหมือนของเราหน้าเหมือน
เป็นไงเป็นไง
โอ้โหนี่พี่น้องกันเลยอ่ะ
ใช่
ครับสวัสดีครับ
คนนี้ครับเสียงเหมือนแล้วก็หน้าเหมือนตัว
พี่น้องเลย
เอ
เป๊ะป่ะ
คุณก้อย
ก้อยขอนแก่น
ก้อยอยู่บ้านอยู่ขอนแก่นเหรอ
ขอนแก่น
ประกอบอาชีพอะไรคะ
ร้องเพลงค่ะ ในผับตำนานเจมเจมอีสานบันเทิงค่ะ
ครับไม่ใช่ผับธรรมดาครับ
ผับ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 ที่มีหลายๆผับ
หลายหลายผับติดติดกัน
อยู่แถวไหนเนี่ยอยู่แถวไหน
ก็อยู่ในเครือสหพัฒน์ค่ะอุ้ยพี่ก็จะล้มแล้ว
เอาล้มพี่ประคองให้ดิจ้าเป็นอะไรยืนใกล้พี่เป็นอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอยากจะบอกแมวมองของผมนี่คุณนุ้ยนี่
มีโอบอ่ะ
เห็นผิวสีคล้ำหน่อยไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ประคอง
เป็นเป็นเป็นพี่น้องฝาแฝดพี่ตั๊ก
เหรอ
พัดผ้ากันมาทัชชาติที่แล้ว
ใครบอกใครบอก
เฮ้ยอะไรตั๊กทำไมอ่ะ
เป็นการแสดงเป็นการแสดง
ใจเย็นไม่มีอะไรหรอก
พี่บอกบอกผัวหนูด้วยนะ
อะไร
วันนี้มันพานักร้องมาใช่ไหม
พา
มาอย่างเดียวต้องพากลับนะเว้ย
เดี๋ยวเขากลับเอง
เดี๋ยวเขากลับ
รถส่วนตัวมาเออด้วยแหละกลับเองด้วย
แต่นักร้องของผมนี่บอกได้เลยครับต้องรีบแข่งนะครับเพราะผมกำลังจะทำอัลบั้มให้กับนักร้องของผม
มีอัลบั้มยัง
อ้าวมีแล้วครับ
เหรอ
ค่าย บี บี Record นักร้อง
เหรอคุณเป็นตอง
เป็นนักร้อง
จริงป่ะเป็นนักร้องอาชีพเหรอ
เป็นนักร้องใหม่อยู่ค่ะ
ค่าย บี บี เนี่ย
บี บี Plus สังกัด บี บี Record
เอาตอนนี้ตอนนี้
ก็อัลบั้มชุดแรกคลอดแล้วค่ะตอนนี้
คลอดแล้วเหรอใครเป็นหมอล่ะ
หมายถึงว่าออกแล้ว
นักร้องผม
ออกแล้วนะ
ถึงอัลบั้มยังไม่มีแต่หนี้บานเลยคุณ
ไม่มีอะไรดีเลย
นี่ร้องทุกวันร้องทุกวันร้องทุกวันแนวของต่ายอรทัยไหม
ชอบพี่ต่ายค่ะร้องเพลงพี่ต่าย
อ่าเฮ้ยแต่หูเสียงค่อนใหญ่นะเสียงใหญ่นะ
อุอุหฤทัย
เออเสียงใหญ่นะ
ต่ายเพ็ญพักหรือเปล่าฮะ
ไม่ธรรมดาแล้วคุณร้องสตริงหรือว่าร้องลูกทุ่งหรือว่าร้อง
ร้องได้ทุกแนวค่ะ
ได้ทุกแนวนะ
สิริพรอยู่ยอดเขาก็ได้
ได้เหรอจริงป่ะ
จริงดิ
ไอ้ขอหน่อยพี่
จัดไปลูกสามสี่
มีอะไรกับฉันหรือคะคุณพระเอก จึงมายืนทำซึมเมื่อลอยยังกับในหนัง
นี่เลยร้องนี่เลย
ฉันไม่ใช่นางเอกอยู่ในบทต้องอดต้องทน
ถึงไหมล่ะถึงไหมล่ะ
แสนใจเย็นหวานนิ่มสิ้นสมัย
โอ้โหเจ๋งมากเลยพี่ยกหัวพี่ให้เลยจ้ะ
เอาค่ะพี่เอาค่ะเอาเอาไปเฝ้าบ้านค่ะเอาไปเฝ้าบ้านค่ะ
ผมไม่หมาไปเฝ้าบ้านเอางี้ดีกว่าเอาเอาเอาเพลงเขาเลยดีกว่า
คุณต่าย
คุณต่ายอรทัยเอาเพลงอะไรเพลงอะไร
เพลงอะไร
กินข้าวหรือยัง
คุณต่ายครับกินข้าวหรือยังครับ
ค่ะ
คุณต่ายร้อง
กินมาแล้วค่ะ
ต่ายร้องตัวอย่างให้ฟังหน่อยได้ไหมคะอ่านี่เสียงต้นฉบับนะครับ
กินข้าวอะไรยังกำลังเฮ็ดหยังน้ออายคือทอดหลายหลายหัวใจให้โทรมาทางนับตั้งแต่อาย ห่างมาไกลเพื่อหางานทำซื้อบัตรเติมเงินประจำเมื่อเธอโทรตามถามใจ
โอ้